นี่เป็นถนนพระรามหนึ่งนะครับ ที่ผมอยู่ด้านหลังผมเมื่อกี้เป็นแยกเฉลิมเผ่า ผมจะมุ่งหน้าไปสู่แยก เอ็ม บี เค นะครับผมก็ไม่รู้ว่าเป็นแยกอะไรนะครับแต่มันเป็นห้าง เอ็ม บี เค ที่อยู่ฝั่งโน้น ที่ผมเป็นแยกข้างหน้า ด้านขวามือผมนะครับเป็นสยามพารากอน ส่วนด้านซ้าย เป็นสยามสแควร์ ตอนนี้เวลาประมาณหนึ่งทุ่ม ปริมาณรถหนาแน่นนะครับ รถเยอะ ถ้าดูจากกล้องหน้ารถเนี่ยมันเหมือนไกลนะครับแต่จริงๆแล้ว ใกล้มาก ถ้ามองด้วยตาเปล่านี่ใกล้มากกล้องผมมันเป็นเหมือนจะดูไกล ด้านขวาเป็นสยามพารากอนเลนขวาสุดเป็นเลนเข้าห้าง จะมีอยู่อยู่สามห้าง ห้างแรกฝั่งขวามือเป็นสยามพารากอน ห้างที่สองสยามเซ็นเตอร์ ถ้าเข้าประตูสยามเซ็นเตอร์สามารถไปทะลุสยามดิสคัฟเวอรี่ได้เป็นห้างที่สาม ส่วนซ้ายมือเป็นสยามสแควร์ ก็จะมีสยามสแควร์สยามสแควร์วันสยามแคปลิโด เป็นห้างหมดฮะเป็นห้างฝั่งซ้ายมือ พอหลุดทางเข้าห้างมารถก็จะเริ่มวิ่งได้นะครับ แถวเนี้ยฮะ ห้ามจอดเลยนะครับห้ามจอดแต่ถ้าถ้าจอดสักสิบวิสิบห้าวิจอดได้รับคนส่งคนได้ก็จะมี นักท่องเที่ยวนะครับยืนอยู่ริมถนนเพื่อที่จะหารถกลับบ้านหรือว่าแบบหารถโดยสาร ข้างบนเป็น บี ที เอส เรียกว่า บี ที เอส สยามนะครับ คือมีเครื่องอำนวยความสะดวกทุกอย่างนะที่นี่ครับ มันจะว่าจะเป็น บี ที เอส รถเมล์ พวกแอปพลิเคชันแท็กซี่ อย่างรถขวามือผมเนี่ยไม่ใช่ Grab นะครับเรียกว่า Cab ซี เอ บี ซี เอ พี อยากจำนะมันเป็นแอปเรียกรถเหมือนกัน อ่ะ มันก็จะมี นี่ครับ ตรงนี้ อ่าถ้าออกขวาเลยอ่ะสามารถเลี้ยวขวาไปถนนพญาไทได้ ไปอ่า อ่า ครับ ตรงนี้ก็จะติดข้างหน้าเป็นแยกไฟแดง เอ็ม บี เค ไม่แน่ใจว่าเป็นแยกพญาไทหรือเปล่านะ ก็จะมีรถออกจากห้างมาอย่างเงี้ย เห็นไหมที่จ่อหัวอยู่อ่ะก็คือรถที่ออกจากห้าง ออกจากซอยมาเพื่อที่จะมา ตรงไป เห็นไหมครับเวลาหนึ่งทุ่มสิบห้าเห็นป้ายไหมที่ผมผมพูดประมาณหนึ่งทุ่ม อันนี้รถติดนิ่งแล้วฮะ ไม่รู้ว่า ติดไฟแดงหรือว่ามีคนจอดซ้ายมือผมไม่แน่ใจนะครับอาจจะมีตุ๊กตุ๊ก ตุ๊กตุ๊กเนี่ย เขาจะเหมือนกับเขาเป็นเจ้าถิ่นนะครับเขาจะไม่สนใจเลยอะว่าใครจะติดไม่ติดอะฉันจอดได้ฉันจอดอะไม่มีใครมาไล่ฉันจอดอะ ถ้าไม่ถ้าไม่มีใครมาไล่ฉันจอด ตุ๊กตุ๊กอะ เห็นไหมครับมีรถออกจากห้างมาแล้วก็ปล่อยให้เขาออกมานะครับ แบ่งๆกันไป ดูซิว่าผมจะใช้เวลาเท่าไหร่นะจากแยกเฉลิมเผ่ามาถึงแยก เอ็ม บี เค มันใกล้มากนะถ้ามองด้วยตาเนี่ย กล้องมันเหมือนไกลนะครับคือมันชิดกันมากอ่ะ มันก็จะมีคนมีน้ำใจไม่มีน้ำใจก็ค่อยๆกันไปครับแต่สำหรับผมถ้าขอออกผมให้ออกนะ ผมไม่ว่า อย่างเงี้ย มีหน้าล่ะตุ๊กๆจอดซ้ายมือรถมันออกซ้ายไม่ได้มันออกต้องออกเลนสองไงนี่ไง มันเลยทำให้การจราจรติดขัดเห็นไหมครับเนี่ย เราจะวิ่งได้ก็ไม่วิ่งนะ เห็นไหมครับผมบอกว่าแล้วว่าต้องมีอะไรจอดอยู่ตุ๊กๆแน่นอนข้างหน้าเป็น แยกพญาไท นะไฟมุมขวาบนนะครับบนบนซ้ายบนครับจะเป็นป้ายไฟของ อ่า เอ็ม บี เค ด้านขวาเนี่ยฮะเป็นสยามดิสคัฟเวอรี่ ด้านขวามือนะครับ ไหมครับ นี่ครับผมก็จะมาติดไฟแดงตรงนี้รอไปนะครับก็ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก นาที แยกผ่านแยกนี้ได้ ห้านาทีหกนาที ใครที่ไม่มีธุระจำเป็นอย่ามานะครับ แถวนี้รถติดจริงๆ ช่วงเวลาประมาณ อ่าหนึ่งทุ่มเนี่ยหกโมงถึงหนึ่งทุ่มสองทุ่มเนี่ยฮะ แต่เลยสามสี่ทุ่มไปแล้วก็เริ่มหมดนะครับรถออกจากห้างก็หมด รถติด ต้องทำใจนะฮะใครที่จะมากรุงเทพนะฮะ ตรงไปนะครับถ้าเลยแยกนี้ไปจะเป็นอ่าจุฬาแล้ว ตรงไปก็ถนนบรรทัดทอง นะ